สวัสดีค่ะ หนูภูษณิศา มีทรัพย์ รหัส 66-04-34 ค่ะ ได้รับความเมตตาจากอาจารย์แจ้งว่า ได้รับการยกระดับจิตเป็นพระโสดาบันเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2566 และได้รับการยกระดับจิตเป็นขั้นพระสกิทาคามีมรรคเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2566 ค่ะ เมื่อเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่ง รวมระยะเวลาได้ประมาณ 5 วันค่ะ โดยในระหว่าง 5 วันนี้ หนูก็มีช่วงที่รู้สึกว่ากังวลค่ะว่า สภาวะจะถอยหลัง จะตกจากพระโสดาบันค่ะ ก็พยายามดูอารมณ์ แล้วก็พยายามวางอารมณ์ค่ะ ปฏิบัติต่อ โดยวิธีการปฏิบัติก็เหมือนเดิมค่ะ คือตั้งใจจับภาพพระให้ต่อเนื่อง จับชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ภาพพระเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็มองว่าเป็นความไม่แน่นอน ขอให้เราตั้งใจที่จะมีพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติในใจเท่านั้นค่ะ แล้วก็ปฏิบัติต่อ แล้วก็แผ่เมตตาขอบารมีพระบ่อยๆ ขอขมาพระบ่อยๆ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็น้อมจิตโมทนากับการทำความดีของบุคคลอื่นๆ ให้เคยชินมากขึ้น พร้อมกับวางอารมณ์ให้สงบใจ เบาๆ สบายๆ ไม่ยินดียินร้ายกับสิ่งที่มากระทบค่ะ ถ้าผิดพลาดไปบ้างก็รีบสังเกตตัวเองแล้วก็วางอารมณ์ให้ได้ค่ะ โดยภาพรวมนะคะ หนูก็มองว่าหนูยังคงปฏิบัติเหมือนเดิมค่ะ เหมือนกับตอนที่มีความตั้งใจที่จะยกระดับจิตเป็นพระโสดาบัน แต่ในหลายๆขั้นตอนข้างต้นที่กล่าวมาก็พบว่าตัวเองมีสติระลึกให้ได้ว่าต้องทำเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็รู้สึกการปฏิบัติเหล่านี้เป็นนิสัยมากขึ้นค่ะ ก็คือมีความคุ้นชินมากขึ้น ขอบคุณค่ะ